ทีมงานของพี่พงศักดิ์แล้วก็ทีมงานของท่านเลขาท่านนายกกองนะ ที่ได้เชิญนายอำเภอมาพบปะเนาะทีมงานนะครับที่มาเที่ยวสัญจรนะครับในในในวันนี้นะครับแล้วก็ด้วยนายอำเภอเนี่ยนะครับรับตำแหน่งนายอำเภอสิงหนครได้ประมาณเดือนนิดๆและเดือนกันสักสักห้าวันนะแล้วก็ย้ายมาจากจังหวัดปัตตานีนะ แล้วก็มาอยู่ที่สิงหนครตั้งแต่วันที่สิบสามมกราเอ่อสิบสามมกราที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้เจอ เจอจากท่านท่านผออารันเนาะ
ครับครับครับ
นะครับแล้วก็เจอกับทางทีมทีมเลขาเพราะว่าสิงหนครเป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองสงขลาเก่านะครับที่มีที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับแล้วเราก็อยากจะส่งเสริมนะครับให้สิงหนครเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเลยสกรีนเสื้อนะครับว่า เสน่ห์สิงหนครนะครับเมืองท่องเที่ยวและอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ต่อด้วยเรื่องของการซื้อของฝากของที่ระลึกนะครับที่จะไปฝากนะครับญาติพี่น้องนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมะม่วงเบานะครับ จิ้มวาซาบิเนาะมะม่วงแช่อิ่มจิ้มวาซาบิซึ่งนายอำเภอกินมาสักสามครั้งสี่ครั้งแล้วแหละนะครับแล้วก็ทุกครั้งก็ติดใจตลอดเลยต้องขอเพิ่ม
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
นะครับขอขอขอเพิ่มขอเพิ่ม ทั้งมะม่วงแล้วก็วาซาบิเพิ่ม ครับแล้วก็อยากจะให้ให้ไปทานอาหารอร่อยอร่อยที่ร้านมะม่วงเบาหรือว่าร้านใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็อยากจะชูว่าหนึ่งสิงหนครเป็นเมืองน่าแวะนะแวะด้วยการเที่ยวแวะด้วยการที่จะกินแวะด้วยการที่จะนอนแวะด้วยการที่จะซื้อของนะครับแล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเรามีท่านนะครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับวัดเจ้าวาดท่านคงวัดธรรมโคตรนะครับ แล้วก็ท่านคงนะครับวัดปากขามนะครับคงหน้าคงหลังนะครับวันนี้ก็วันนี้เมื่อวานนายอำเภอไปเช่านะครับพระพุทธรูปนะครับ บูชาเพื่อจะให้ทางท่านว่ามอบนะครับให้กับทางท่านคณะมนตรีที่จะไปเยี่ยมพรุ่งนี้ทางครม.จะไปเยี่ยมที่ สิงหนครไทยยูเนียนอ่าครับแล้วก็เสร็จก็มาประชุมวันที่สิบแปดนะครับวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่นายอำเภอขออนุญาตขอบคุณนะครับทางท่านวิชาซึ่งรู้จักกันมามานานแล้วนะครับสมัยท่านเป็นผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟนะครับที่ที่บ้านไร่ถือว่าเป็นรายการแรกที่นายอำเภอนะครับได้แข่งขันและก็รู้จักทางท่านวิชาญซึ่งเป็นคนเก่งมีความสามารถและก็ติดตามเรื่องของสถานีวิทยุที่จัดอยู่ตลอดถือว่าจัดคู่กับทางท่านอาจารย์อารันด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับผมอยู่สวทสงขลา
นั้น ครับผมนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะนะครับเราวันนี้เราเห็นนะครับทางคณะทัวร์เนาะที่ทางท่านวิชาญนำมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาเที่ยวที่เป็นที่ธรรมชาตินะครับแล้วก็ทุกคนก็อยากจะอยู่กับธรรมชาติแล้วก็มีความสุขนะครับในการที่เรามา บรรยากาศร่มรื่นมากเนาะแล้วก็มาแล้วก็เย็นได้เจอน้ำลำธารที่ที่สวยงามนะครับ